เล็บแบบนี้จ้ะ
<laughs> นี่จะเป็นแผลสดเนาะในเคสนี้นะคะ ถ้าเราปวดมากก็ฉีดยาชา แต่ว่ามันเป็นยาแบบเย็นๆ แต่ว่าข้อเสียมันจะทำให้แข็งตัดยาก เพราะว่าเล็บมันจะแข็ง
น้องกล้าเนาะ
แต่ว่า
ให้พี่ทำพี่ยังไม่กล้าเลย
แก้ปวดได้ มันเป็นหนังสด มันเพิ่งอักเสบใช่ไหมคะเพิ่งอักเสบ รู้สึกแบบเย็นๆไหม เย็นๆ มันบังหมดเลย ตอนนี้แผลบัง แต่ถ้าเราควักเนี่ย เราก็ออกมาเราจะเห็นเลยว่ามันมีเล็บอยู่ข้างในที่เขาเรียกว่าขบนะคะ ทนหน่อยนะ เพราะว่าถ้าทนมันก็จะง่าย ร้อง เจ็บร้องได้ จะได้ออกให้ทีเดียวพี่จะเป็นแบบ ออกแล้วเนี่ยมันออกแล้ว แค่นี้เอง แต่แค่เลือดหน่อยเพราะว่ามันมีแผลไง เลยเลือด ต้องค่อยๆดึง ไม่งั้นเดี๋ยว นี่หลุดออกหมดแน่ เพราะไม่ขาด ไม่ขาดแน่นอน โอ้ยเลือดเลือดเลือด นี่ใหญ่ไหม ใหญ่มาก เห็นไหมเขียวๆนี่คือมันทิ่มอยู่ เห็นเขียวๆไหมเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม มันทิ่มอยู่ เห็นเลยเจ็บมาก ตรงนี้แหละที่ไปทิ่มหนูมันจะเป็นทรงแบบนี้ ทรงแบบนี้ นี่ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยที่พี่ตัดนะ แทง ชึบ
ใหญ่มาก
แค่นี้เอง ใหญ่ไหม สุดยอด โล่งไหม เจ็บไหม เจ็บแผล
เจ็บแผล
แต่โล่งไหม หายตึงเนาะ เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวให้หนูจับ ให้เลือดมันหยุดก่อน แป๊บนึง พอแผลเนี่ย มันก็จะเป็นแค่เนื้อแผลที่เราเป็น นะคะ หนังที่เราเป็น แล้วก็อันนี้พยายามเอาเลือดออกให้หมดที่สุดละ ก็ได้ประมาณนี้